Bitcoin มีหน่วยย่อยที่เรียกว่า Satoshi นะครับ พอเราพูดถึงการใช้งานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้งานใน Lightning Network แล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้ Bitcoin ซื้อข้าวซื้อกาแฟซื้อของในชีวิตประจำวัน แน่นอนว่าเราคงไม่จ่ายเงินทีละเป็น Bitcoin หรือ2 Bitcoin ในการซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่งแน่นอนว่าเราก็อาจจะต้องจ่ายออกมาในหน่วย 0.0001 หรือ 0.0002 Bitcoin เพื่อซื้อของ การจะพูดหน่วยเหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างยากจริงๆแล้ว Bitcoin มีหน่วยย่อยที่เรียกว่า Satoshi นะครับ Satoshi ถูกเรียกสั้นๆว่า Sat นะหรือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆหน่วยสตางค์ถ้าเราเทียบ Bitcoin คือบาทนะฮะ Sat ก็คือสตางค์นั่นเอง1 Bitcoin จะประกอบไปด้วย100ล้าน Satoshi แต่การที่มันมี100ล้าน Satoshi เนี่ยมันทำให้ Bitcoin มีทศนิยมสูงถึง8ตำแหน่งการที่เราจะพูดถึงหน่วยย่อยของ Bitcoin บางทีมันพูดยากเพราะฉะนั้นในยุคสมัยที่ Bitcoin มีราคาสูงแล้วเราสามารถใช้ Bitcoin ในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันได้หน่วยที่ผู้คนใช้กันและพูดกันบนท้องถนนจริงๆก็คือหน่วย Sat มากกว่าที่จะเป็นหน่วย Bitcoin นะครับเราสามารถซื้อกาแฟได้ที่อาจจะแก้วละ 5,000 Sat อันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น